อ๋อโอโคโนกิ
โอโคโนมิ
โอโคโนมิยากิไข่ม้วนญี่ปุ่น ตลาดศาลเจ้ามาดูวิธีการทำนะ โอ้นี่ไปเรียนมาจากญี่ปุ่นเลยเหรอ ไปเรียนมาจากเชฟที่ไหนครับ
กรุงเทพครับ
<laughs> ที่กรุงเทพเหรอ อ๋อ นึกว่าไปเป็นเชฟที่ญี่ปุ่นมาแล้วก็กลับมาทำที่เมืองไทยอะไรเงี้ย อันนี้เป็นแป้งใช่ไหม
แป้งครับ
อ๋อเป็นแป้งนะครับ
แป้งมีไส้อยู่ใน
อืมมีไส้อยู่ข้างใน นี่ อันนี้ขายยังไงครับ
มีหน้ากุ้งหน้าปวดหน้าไข่ดาวสี่เก้าครับ
อ๋อนี่นี่ราคาอยู่ด้านนี้ มีหลายไส้หลายหลายแบบนะเนี่ยสี่สิบเก้าบาท สี่สิบเก้าบาท อ๋อสี่สิบเก้าบาทเองนะครับ นี่ครับอ๋อมันจะทำเป็นเป็นเป็นชั้นๆเป็นม้วนๆเนาะ ทำจากไข่ไก่ด้วยหรือเปล่า
ใส่ครับ
เป็นไข่ไก่เนาะอ๋อ ดูกันนะฮะ สี่สิบเก้าบาทนี่ก็อิ่มได้เลยเนาะเนี่ยมันเป็นไม้เลย นี่ น่าจะ มาขายถึงปียังเนี่ยไม่ถึงปีแล้วมั้งเนี่ย
อะไรครับ
มาขายถึงปียัง
อ๋อขายนี่ได้สี่เดือนกว่าแล้วตอนนี้
อ๋อ
ขายอยู่ตลาดไดมอนด์
ตลาดนี้เพิ่งมา อ๋อเออตลาดไดมอนด์ผมไปตามหาเอออยู่แต่ว่ามันมันปิดสองปีใช่ไหม ตอนนั้นโควิด ผม
อ่าโควิดติดหมดเลย
ผมเคยไปถ่าย เออ ที่นี่ตลาดเปิดตลาดเดียวในจังหวัดสุราษฎร์ธานีเออไม่น่าเชื่อ ตามหากันก็เลยออกมาขาย เนี่ยดูดิ น่ากินด้วยเมื่อก่อนอยู่ตลาดศาลเจ้า ตลาดศาลเจ้าก็เอ้ยไม่ใช่เมื่อก่อนอยู่ตลาดไดมอนด์ ตลาดไดมอนด์เป็นตลาดนัดที่ว่ามีอาหารเยอะเยอะมากนะ เยอะเยอะมากเลยอ่ะ เพราะมีร้านเด็ดๆร้านดังเยอะนะครับ อ๋อแต่ที่นี่เขามีสาขาเดียวเนาะ ตอนนี้เหรออ๋อภาคใต้มีเจ้าเดียวด้วยไข่ เหรอโอโคโนมิยากิพิซซ่าญี่ปุ่นม้วน พิซซ่าญี่ปุ่นม้วน อันนี้ไม่รับกงรับแก๊ปแล้วกับเขาเหรอ ยังไม่ได้รับ อ๋อ
กลัวแก๊ปซิ่งจนแบบขนาดลูกค้ามาถึงบ้านยังยังไม่ค่อย ไม่ค่อยสมบูรณ์
<laughs> อ๋อ
เพราะว่ามันเป็นมันนิ่มอะค่ะ
อ๋อมันนิ่มใช่ไหม
ใช่ถ้าว่าแก๊ปเขาแบบรู้ไงเขาขับเดี๋ยวไปถึงลูกค้าแล้วมัน
เดี๋ยวมันไม่ร้อนใช่ไหม
ไม่มีค่ะไม่ได้ไม่ได้ลงไม่ได้ลง
อ๋อ ครับ
ขายหน้าร้านเราไม่ทัน
นี่เราต้องมากินหน้าร้านใครอยากกินมากินหน้าร้านนี่ จะเอาไส้ไหนนี่ดูดิม้วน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 เสร็จเลย อ๋อแบบนี้ ไข่ม้วน เขาเลือกหน้าได้ด้วยนะครับ ม้วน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 อันนี้ไม้นี่ชิงโชคได้ไหม
ได้ครับ
ไม่ได้ใช่ไหมนึกว่าชิงโชคได้
คนขาย
<laughs> นึกว่าชิงโชคเหมือนมีเหมือนไอติมอะไรเงี้ย
อ๋อเหมือนสมัยเราเด็กๆใช่ไหม
อ่าใช่ไม้แดงไม้อะไรเงี้ย นี่ ไม้ไม้ไข่ม้วนนี่ใช้เสร็จแล้วเก็บไว้เป็นตะเกียบได้ต่อนะครับ สี่สิบ สี่สิบเก้าบาท อันนี้มันยังไม่มีไส้เขาเรียกไส้อะไรเนี่ย
นี่แฮมไก่ค่ะ
ไส้แฮมไก่
แฮมไก่
แล้วก็แต่งหน้าอีกที
อ๋อ
ใช่มันจะมีอิสลามไหมคะ
อ๋อมีอิสลามด้วย
จริงๆแล้วมันมีเบคอนถ้ามีแล้วเราจะขายยาก
อ๋อ ถ้าทางนี้เขามีอิสลามด้วยก็เลยขายเป็นไก่ไม่ได้ขายเป็นหมู นี่ เออผมก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันแล้วเนี่ย ไปเดินมาหลายตลาดก็เพิ่งจะเคยเห็นนี่แหละ ไข่ม้วน โอโคโนมิยากิ นี่มาดูตอนลงแป้งนี้น่าจะสวย อ๋อ พอเสร็จแล้วก็จะทำต่อไปเรื่อยๆอย่างนี้นะฮะ นี่เสร็จแล้วก็มาวางบนนี้แล้วก็จะมีลูกค้ามามาสั่ง อันนั้นกำลังทำอะไรเอ่ยอ๋อนั่นสั่งกลับบ้าน อันนั้นหน้าอะไรอ่ะ หน้าปูอัด อืมกระทะใบนี้หน้าย่างสเต็กนะ เอาสเต็กเนื้อมาลงนี่สุดยอดเลย รถถังโกริ โอเคนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพจดังและ The Street Food นะครับไข่ม้วนญี่ปุ่นนะครับอืมน่ากินมากเลยร้านนี้นะฮะก็อย่าลืมอุดหนุนนะครับตลาดศาลเจ้านะครับช่วงเย็นๆค่ำๆนะมาเดินได้เลยแล้วก็มาเจอร้านนี้นะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ